ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สุภาษิตบทที่หกข้อที่สองถ้าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้าและเจ้าติดกับเพราะคำจากปากของเจ้า เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้า อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆ ที่เสริมสร้างและที่เหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน มาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสาม เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ สุภาษิต ยี่สิบหก ข้อสิบแปด ถึง สิบเก้า คนบ้าขว้างดุ้นไฟ ลูกธนู และความตายฉันใด คนที่ล่อลวงเพื่อนบ้านของตน และกล่าวว่าข้าล้อเล่นก็ฉันนั้น สุภาษิต สิบแปด ข้อยี่สิบเอ็ด ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน สุภาษิต สิบห้า ข้อสี่ ลิ้นที่ปลอบโยนเป็นต้นไม้แห่งชีวิต แต่ลิ้นตลบตะแลงทำให้จิตใจแตกสลาย หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบ เพราะว่าผู้ใดรักชีวิตและปรารถนาจะเห็นวันเวลาดี ก็ให้ผู้นั้นดังลิ้นของตนไม่ให้พูดชั่ว และห้ามปากไม่ให้พูดล่อลวง
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าอย่าดำเนินชีวิตแบบมักง่ายนะคะ หรืออย่าดำเนินชีวิตอย่างล้อเล่น ในพระวจนะคำของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่หกข้อที่สองถ้าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้า และเจ้าติดเพราะคำจากปากของเจ้า นี่คือข้อพระคัมภีร์หลักในเช้าวันนี้นะคะ ในชีวิตส่วนตัวของเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราต้องสำแดงให้เห็นพระคำทุกที่และทุกเวลา อย่าปล่อยให้คำพูดหรือการพูดคุยกันเป็นการปล้นประสิทธิภาพของพระคำในตัวของเรา และก็ผ่านชีวิตของเรา บางคนรักพระเจ้ามีการเชื่อฟัง มีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง มีชีวิตที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้า แต่พอเราพูดออกมาหักล้างทุกสิ่งที่เราเป็นหมด เพราะว่าคำพูดของเรานี่แหละ พูดเล่นไม่เป็นเรื่อง พูดปล้นประสิทธิภาพพระคำ พูดจนเราไม่น่านับถือ อันนี้ก็ขอพระเจ้าช่วย เราอย่ากลายเป็นคนง่ายๆกับพระคำ และในการพูดคุยของเราก็อย่าสูญเสียการให้เกียรติต่อความจริง ก็คือพระคำ พระคำของพระเจ้าเอามาไว้เพื่อที่จะสร้างชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงเรา เติมเต็มในชีวิตของเรา และช่วยเหลือผู้คน ให้เขาที่จะเข้าไปสู่อาณาจักรแห่งความสว่างและความจริง เพราะนั้นเราจึงตระหนักรู้ถึงการให้เกียรติพระคำของพระเจ้า เราจึงไม่เอาพระคำพระเจ้าไปล้อเล่น ไปถกเถียงกัน ไปพูดโดยการที่เราไม่ให้เกียรติพระวจนะ เราต้องรักษาปากของเราที่เราจะไม่พูดเล่นๆกับพระเจ้า อย่าล้อเล่นกับพระเจ้า อย่าพูดเล่นๆต่อพระคำของพระเจ้า อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อย่าเดินเข้าสู่การทดลองเพราะว่าไปเองก็ได้ พระเจ้าไม่ต้องนำไป บางคนก็มาดัดแปลงพระคำของพระเจ้าเล่นๆ อันนี้ก็ต้องระวัง หรืออย่างอื่น เดี๋ยวพระวิญญาณจะเปิดเผยให้เราทราบเองว่าอันไหนควรไม่ควรเหมาะไม่เหมาะ เราอย่าไปทำตามใจปรารถนาของเราทำปากของตามปากของเรา เราจะต้องให้พระคำของพระเจ้านั้นเป็นจริงทุกเวลา ให้เกียรติพระคำของพระเจ้าทุกเวลานั่นเอง จริงใจของเราให้เกียรติ แต่ว่าปากของเราไม่ให้เกียรติ มันก็เลยหักล้างสิ่งที่อยู่ในใจได้ สิ่งที่อยู่ในวิญญาณของเราได้ พูดเล่นจนไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง เราต้องให้ความสำคัญกับพระวจนะ เราจะไม่เอาพระคำของพระเจ้าไปล้อเล่นนะ หรือไปไม่ให้ความสำคัญ เราต้องให้เกียรติพระวจนะ บางทีเราเอาพระคำของพระเจ้าไปพูดตลก มันเป็นการต่อต้านเรา มันเป็นการต่อต้านชีวิตของคนอื่นและตัวเราด้วย อย่าต่อต้านพระคำของพระเจ้า ที่พระเจ้าต้องการที่จะให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ในตัวตนของเราในชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าเป็นมรดกในพระคริสต์ อย่าล้อเล่นกับพระวจนะ พระคำกล่าวว่าอย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆที่เสริมสร้าง และที่เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน เรื่องตลกของเราไม่ควรหยาบคาย เรื่องตลกของเราไม่ควรตลกจนไม่น่านับถือ เอาจริงไม่ได้ ไม่รู้พูดเล่นพูดจริง พูดทีไรก็ไม่เคย มันเหมือนกับเอายังไงกันแน่ ต้องใช้คำนี้ว่าเราต้องระมัดระวัง อย่าล้ำเส้นพระคำ การตลกเป็นสิ่งที่รับได้อยู่นะคะ ตลกนะมันก็เป็นเรื่องขำขัน แต่ตลกเอาพระคำของพระเจ้าไปเล่นตลก เอาเรื่องความจริงไปเล่นตลก เอาเรื่องชีวิตไปเล่นตลก คุณก็คงจะทราบดี เด็กเลี้ยงแกะในหนังสือโบราณโบราณตำราเรียน พูดแต่เรื่องพูดเล่นๆ หยอกเล่นๆ <laughs> เล่นๆของเราบางทีมันเป็นเรื่องโกหก แล้วทีนี้เสร็จคนเขาได้ยินเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง ก็ตื่นตระหนก เขากลัว เขาตกใจอ่ะ เขาก็วิ่งไปช่วย พอไปปุ๊บเราก็หัวเราะ เพราะว่าเราหลอกเขาได้ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง นี่คือเด็กเลี้ยงแกะ ในหนังสือตำราเรียนตั้งแต่นานแล้วฉันเคยได้เรียน แต่พอเรื่องหลายๆเกิดขึ้นจริงๆ ไปเรียกเขามาช่วย เขาก็ไม่ไปอีก แต่เรื่องที่เราเอามาเล่นตลกแหละ มันเป็นเรื่องจริงทีนี้ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ เราจะไม่ตลกจนเอาเรื่องจริงไปเป็นเรื่องตลก เอาชีวิตจริงๆเป็นเรื่องตลก เห็นไหมคนที่เล่นตลก พี่น้องก็ทราบดีนะคะ ชีวิตจริงๆของเขาเครียดมาก ไปดูตลกแต่ละคนสิ ก็ขอให้ชีวิตของเราแยกแยะ บางคนหนักไปกว่านั้นเป็นคริสเตียน ตลกแบบลืมตัวว่าเราเป็นใคร อย่าตลกมากจนเราลืมไปว่าเราเป็นใคร เราจะต้องสำแดงศักดิ์ศรีเกียรติแม้ขณะที่เราพูดขำขัน แม้แต่เราพูดตลกเลย อะไรควรไม่ควร อย่าเอาพระคำของพระเจ้าไปเล่นตลก เมื่อเราพูดถึงพระเจ้าจงยำเกรงพระเจ้า เพราะว่าทูตสวรรค์ของพระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอ หลายคนประสบปัญหาเนื่องจากการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการหรือการพูดเล่นของพวกเขา เขาก็จบชีวิตแบบเล่นๆ เขาก็มีปัญหาแบบเล่นๆนั่นแหละ ตามปากที่เขาไม่ให้เกียรติพระเจ้า ด้วยการลืมไปว่าเขากำลังติดบ่วงมารหรือถูกจับโดยคำพูดของพวกเขา อย่าพูดอะไรที่ต่อต้านร่างกายหรือชีวิตของเรา เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรากำลังเล่นกับชีวิต คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณก็พูดในสิ่งที่ไม่ตั้งใจ แต่คำพูดของเรามีฤทธิ์เดช คำพูดของเรามันหักล้างสิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่เป็นตัวจริงของเรา สิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารความตั้งใจของเรา แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ เราก็พูดเรื่อยเปื่อยพูดโดยที่เราไม่คิดลืมไปว่าพระเจ้าคิดอะไรอยู่ ถ้าเราไม่ใส่ใจคำพูดของเรา เราจะรู้ว่ามันเกิดขึ้น เราจะรู้ว่าโอ้ มันเป็นเรื่องที่อันตราย เรามีสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือคำพูดที่เราจะให้เกียรติพระเจ้า ให้เกียรติพระคำ ทั้งคำพูดทั้งในใจทั้งท่าทีทั้งข้างใน ถ้าเราบอกให้เกียรติพระเจ้า เราก็ต้องจริงจังเคารพ เวลาเราพูดเราต้องยำเกรงพระเจ้า ว่านี่เราพูดกับใคร เราพูดกับตัวเองดีๆ เราพูดกับคนอื่นดีๆ เราพูดกับพระเจ้า เราก็ให้เกียรติพระเจ้า เพราะว่าเป็นคำพูดที่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ในโมระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไปและใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ
พระคำของพระเจ้านะคะกำลังบอกเราให้ทราบนะคะว่าคำพูดของเราเป็นคำพูดที่สามารถที่จะใช้เพื่อพระราชกิจของพระเจ้า สั่งปัญหาก็ให้ภูเขาแห่งปัญหาก็จะออกไป เมื่อเราพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องฝ่ายวิญญาณ เราก็ต้องเชื่อให้น้ำหนักให้เกียรติ ถ้าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ให้เกียรติพระเจ้า คำพูดของเราก็จะต้องให้เกียรติพระเจ้า ยำเกรงพระเจ้า ให้คำพูดของเราเป็นคำพูดที่มีน้ำหนัก มีการเจิม มีฤทธิเดช เป็นความจริง ไม่เล่นเล่นกับคำพูด ไม่พูดสามแง่สามง่าม ไม่พูดล้อเล่น เล่นจนไม่เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าคนมักง่าย ใช้คำพูดของตัวเองทำลายตัวเองและทำลายเพื่อนบ้าน บางทีเขาพูดเรื่องจริงแต่เราไปเล่นกับเขา เขาถามจริงๆแต่คุณยังไปล้อเล่นกับเขาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้รู้กาลเทศะไม่ใช่จะเล่นทุกเรื่องโดยเฉพาะกับพระคำของพระเจ้า เราจำเป็นจะต้องจริงจัง เราเป็นคนสนุกสนานได้แต่เราต้องจริงจัง เวลาเราจริงจังเวลาเราเอาจริงเอาจังกับพระวจนะเราให้เกียรติพระวจนะเราจะไม่เล่นนะคะเราก็จะเอาจริงเอาจังกับถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความจริง ขอพระเจ้าเมตตาเราที่คำพูดของเราจะไม่เป็นคำพูดที่ล้ำเส้น ถ้าพระเจ้าให้ความสำคัญจนให้หรือว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นมรดกของเราเราต้องให้ความสำคัญถ้ายังไม่ดีถ้ายังไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องรู้ว่ายังไงพระคำของพระเจ้าก็จะต้องเป็นจริงเราต้องยืนหยัดยืนยันเมื่อเราบางทีเรานะคะกล่าวพระคำของพระเจ้าพูดพระคำพระเจ้ามันยังไม่เกิดขึ้นเราก็เลยเอามาล้อเล่น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางอย่างไม่เกิดขึ้นกับคุณคนอื่นเขาได้รับพระพรเราต้องรู้ว่าพระคำของพระเจ้ายังไงก็เป็นจริง สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนขอขอให้เราที่จะสำแดงพระคำของพระเจ้าทุกที่ทุกเวลาอย่าปล่อยให้การพูดของเรานะคะ อย่าง อ่าเขาเรียกว่าไม่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิผลนะคะเป็นการปล้นสิทธิอำนาจพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของท่าน หรือต่อต้านพระคำ หรือต่อต้านสิ่งที่พระเจ้าจะทำ หรือเราเอาสิ่งที่เป็นเรื่องจริงที่เรากำลังเชื่อที่เรากำลังปฏิบัตินั้นนะเอามาล้อเล่น เราจะกลายเป็นคนง่ายๆกับพระคำเราจะกลายเป็นคนสูญเสียการให้เกียรติต่อความจริงหรือต่อพระคำ พระคำของพระเจ้าเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงเราสร้างเรา เราต้องรักษา หรือตระหนักถึงการให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าคือการที่เราใส่ใจสนใจพระวจนะไม่เอาพระคำของพระเจ้ามาพูดตลก มาพูดเล่นๆเป็นการต่อต้านพระคำที่อยู่ในตัวตนของเรา หรือต่อต้านสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำถ้าพระคำของพระเจ้าพูดเราต้องให้น้ำหนักให้เกียรติเราก็จริงจังจริงใจสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า และเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเอาพระคำของพระเจ้ามาเป่าประกาศเราก็ให้เกียรติด้วยแล้วก็เชื่อด้วย แล้วก็ปฏิบัติตามด้วยเราจะไม่ให้พระคำของพระเจ้าออกจากปากของเราแล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจเป็นการไม่ให้เกียรติ และไม่จริงใจแล้วก็ไม่เชื่อด้วย แล้วแถมยังติดตลกแล้วก็พูดล้อเล่นกับพระคำของพระเจ้าเราก็จะเป็นการปล้นสิทธิอำนาจพระคำของพระเจ้าพระเจ้าพระคำพระเจ้าไม่ได้เสียหายพระเจ้าไม่ได้เสียหายแต่เรานั่นแหละจะไม่ได้รับพระพรเราต้องพูดพระคำเราต้องคิดถึงการดำเนินชีวิตของเราที่เราจะให้เกียรติพระเจ้า บางคนดำเนินชีวิตพูดจริงจังกับพระคำแต่การดำเนินชีวิตของเราเป็นการดำเนินที่เราไม่ให้เกียรติพระเจ้าเรายังไปทำบาปเรายังไปเล่นกับบาปเรายัง ดำเนินชีวิตไม่ได้ใส่ใจสนใจว่าพระคำของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ พระคำของพระเจ้านั้นเป็นฤทธิเดชพระคำของพระเจ้านั้นเป็นความจริง เราจะไม่เล่นกับพระคำถ้าพระเจ้าสั่งให้เราทิ้งบาปเราก็ต้องทิ้งเราจะไม่เล่นเล่นไม่เพียงแต่พูดเล่นๆแต่เราไม่มีภาคปฏิบัติ เป็นการไม่ให้เกียรติพระวจนะก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะพระวิญญาณจะเป็นผู้ที่จะสำแดงหลายสิ่งหลายอย่างให้กับท่าน เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นความจริง สิ่งที่เราพูดเราต้องเชื่อจริงๆเราต้องให้เกียรติพระเจ้าและพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราพระเจ้าจะทำสิ่งอัศจรรย์ในชีวิตของท่านสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเราจะไม่ล้อเล่นแต่เราจะนะคะรอรอคอยพระเจ้าเราต้องเรียนรู้ในการที่จะอดทนรอคอยพระเจ้าคนอธิษฐานไปแล้วเป่าประกาศพระคำของพระเจ้าไปแล้วนะคะหรือเราไปได้ยินฟังพระคำของพระเจ้าหรือคำเผยพระวจนะที่มาถึงเราเมื่อยังไม่เกิดขึ้นเราก็เลยเอาไปล้อเล่นเราไม่ได้รู้ทุกสิ่ง พระเจ้าเท่านั้นรู้ทุกสิ่ง แม้แต่บางคนที่เขากำลังเจอความยากลำบากบางคนเจอความทุกข์บางคนเจอเรื่องเจ็บป่วย เราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินเขาได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระเจ้าอาจจะทำอะไรบางสิ่งทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเขาไหม เห็นไหมลาซารัสเป็นคนที่พระเยซูเนี่ยไปบ้านของเขา เขาสนิทสนมกับพระเยซูด้วยซ้ำครอบครัวนี้ แต่วันหนึ่งเขาป่วยจนตายพระเยซูยังไม่ไปเยี่ยมเขาเลยไม่ได้ไปหาเขาเลย ไอ้ตอนดีๆมาหาแต่ตอนป่วย ตอนตายฝังไปแล้วสี่วัน <laughs> พระเยซูจึงมาเยี่ยมไอ้ตอนที่เราทุกข์ยากลำบากทำไมพระเยซูยังไม่มาช่วย มันจะมีปรากฏการณ์แบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าท้อใจยังไงพระคำก็เป็นจริง เมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็มานะแม้ว่าเราไม่ได้สนใจการมาของพระองค์หมดหวังสิ้นหวังแล้วการช่วยเหลือไม่มาอีกแล้วเพราะว่าเราอยู่ในสภาพแบบนี้ แม้ว่าเราจะนะคะเห็นว่าลาซารัสตายไปแล้วเมื่อถึงเวลาพระองค์มา เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการพระเจ้าให้ปัญหาเกิดขึ้นพระเจ้าให้เรื่องเจ็บป่วยเกิดขึ้นพระเจ้าให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่พระเจ้าทอดทิ้งเรา พระเจ้ากำลังยืนยันว่าพระคำของพระเจ้ามีฤทธิเดชถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ พระคำของพระเจ้ามีอิทธิฤทธิ์พระองค์ต้องการสำแดงพระองค์เองท่ามกลางวิกฤตสุดวิกฤตก็คือตายไปแล้ว พระเยซูปรากฏมารีก็ถามว่าทำไมพระองค์ไม่มาไม่รู้เหรอ ว่าพวกเราเนี่ยทุกข์ใจ ว่าพวกเราเนี่ยสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พระเยซูก็บอกว่าหญิงเอ๋ยถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า คนเหล่านี้ไม่ล้อเล่นกับพระคำนะคะ ไม่ล้อเล่นกับพระเยซู นางก็บอกเชื่อ ขณะที่มันน่าล้อเล่นไหม เพราะว่าอะไร เพราะคนตายไปแล้ว บางทีเราก็อาจจะบอกโอ้ย <laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไง พระองค์อย่าล้อเล่นนะ ถามว่าพระองค์ล้อเล่นไหมล่ะ ถ้าเราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระคำของพระเจ้า เป็นจริงเสมอ ถ้าพระเจ้าได้ตรัส เพราะฉะนั้นเราจึงให้เกียรติพระวจนะ พระเยซูก็เลยไปสั่งลาซารัสออกจากอุโมงค์ นี่คือประวัติศาสตร์ที่พระเยซูทำการอัศจรรย์กับคนที่กำลังเจอวิกฤต เจอความสิ้นหวัง เจอภูเขาแห่งปัญหา ในมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ก็บอกกับเราว่า เมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้า สิ่งที่มันหนักๆในชีวิตของเรา มันจะเป็นจริง มันจะออกไป เพราะฉะนั้นการให้เกียรติพระคำสำคัญมาก เราจึงไม่ล้อเล่น เราจึงเอาปากของเรานะคะ ไม่ล้อเล่นกับพระคำ เราจึงไม่พูดคำหยาบคาย เพราะว่าเรา สงวนปากของเราไว้เพื่อการงานของพระเจ้า เพื่อพระคำของพระเจ้าจะทำงาน พระองค์จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ ฮาเลลูยา สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า และในที่สุดลาซารัสก็เป็นขึ้นมาจากความตาย เรื่องราวลาซารัสดังเท่าทุกวันนี้ เพราะทุกคนมีพระคำพระเจ้า เรื่องลาซารัสก็เป็นจริงเสมอ มันมีเรื่องที่เราไม่สามารถจะไปตัดสินอะไรได้ เพราะว่าพระเจ้าเท่านั้นรู้ทุกสิ่ง สิ่งที่เราควรจะทำก็คือให้เกียรติพระวจนะ ปัญหาที่เราเจออุปสรรคที่เรามี เรื่องที่เรากลัว พระเจ้าช่วยเราได้ เราต้องให้เกียรติพระเจ้า อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่รักพระองค์ เพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอย อย่าให้เราดำเนินชีวิตโดยการที่เราไม่เชื่ออีกต่อไปแล้ว พอเราเจอปัญหาแล้ว พอเราเจอสิ่งนั้น ยัง มารียังเชื่อต่อ เมื่อได้ยินถ้อยคำจากปากพระเยซู ถ้าเจ้าเชื่อ เจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มารีไม่ได้บอกกับพระเยซูว่า อย่าล้อเล่นนะ คนตายไปแล้ว ถ้าใครจริงจัง แล้วก็เชื่อจริงๆ สิ่งที่พระเยซูพูดจะเป็นจริงในชีวิตของท่าน ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าได้สอนเราให้เราจริงจังจริงใจกับพระวจนะ ให้เราให้เกียรติพระวจนะ ให้เราให้เกียรติต่อถ้อยคำของพระเจ้า จนเราต้องยืนยันตามพระคำ ไม่ใช่ยืนยันตามประสบการณ์ที่เราเป็นแล้วมี เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้อยคำที่เป็นจริง ใครก็แล้วแต่ที่เราให้เกียรติพระวจนะ พูดถึงพระวจนะด้วยความเชื่อ ด้วยความยำเกรง ด้วยการให้เกียรติพระเจ้า จะทำกิจอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา เหมือนพระเจ้าทำกับมารีและครอบครัวลาซารัส สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ